ทำอะไรอะคะ
ทำงาน
ทำงานเหรอคะ
ตัวเอง
ทำงานของตัวเอง โอ้โห มันเลยกระดาษแล้วค่ะ วาดอะไรเอ่ย วาดอะไรคะ นักเรียนอะไรมีขวดนมด้วย ว้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่กระเป๋า
อะไรนะคะ
ไม่ใช่ใส่กระเป๋า
อ๋อ ไม่ได้ใส่กระเป๋า
ไม่ใส่กระเป๋านะเดี๋ยวพูดดู
คุณครูดุ ต้องกลับมากินที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วที่โรงเรียนเขาให้ทำอะไรบ้างอะคะ
กินข้าวแบ่งปัน นอนที่หลับ นกเพน มากินข้าว แล้วก็เล่นของเล่น
เล่นของเล่น
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
เก็บที่นอน
เก็บที่นอน
ล้างมือ
ล้างมือ
กินน้ำ
กินน้ำ ทำอะไรอีกคะ
เลี้ยวด้วย
แล้วหนูอื้อไหม
ไม่อื้อ
ทำไมอะลูก ไม่กล้าอื้อที่โรงเรียนเหรอ
ไม่กล้าอื้อ
ต้องมาอื้อให้มาม่าเก็บเหรอลูก ไม่เอา ไม่ดูเยอะ ไม่ดูเยอะ แล้วหนูทำได้ทุกอย่างไหม
ทำได้ทุกอย่างเลย
เก่งแล้วสิ เก่งไหมคะ
โอ้ย
Pornpimon K งไหมคะ
หัวนมร่วง
นมร่วง คุณครูบอกว่า เด็กหญิง Pornpimon หนูทำไง
มาค่ะ มาครับ
มาค่ะ มาครับ เอามาครับได้ไง หนูเป็นผู้หญิง ครูว่า วันนี้เด็กหญิง Pornpimon มาหรือเปล่าคะ แล้วหนูตอบว่าไงคะ หนูตอบว่าไง เด็กหญิง Pornpimon มาไหม
มาค่ะ มาครับ
<laughs> ไม่ต้องสู้พูดมาครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงต้องพูดว่า
มาค่ะ
ใช่ ไม่ใช่มาครับลูก
ผู้ชายล่ะ
ผู้ชายบอกว่า
มาครับ
มาครับ วันนี้กินข้าวกับอะไร
ขบดี
ฮะ อร่อยไหม
อร่อย
กินเยอะไหมคะ
เยอะมาก
กินเยอะมาก คุณครูก็เปียผมให้สวยทุกวันเลย ไหนมา มาทำให้ไม่เป็นเลย แล้วก็มัดจุ่มอย่างเดียวใช่ไหมคะ อ่ะพูดก่อน จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะ
เขาจะได้ตดเทนะคอยให้คนนิมนต์ครับ
ไม่ใช่ครับชิลูก
นะคะ
ค่ะตัวลูกกดไลค์กดแชร์ให้
ค่ะ
Pornpimon ด้วยค่ะ
ต้นไม้โดดเด็กให้ดูมันได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำมองหน้าด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ